สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เห็นความแตกต่างริว บอยวันบันเทิง เห็นความแตกต่างริวอาทิตย์ วันแรกกับวันนี้ที่ได้เจอกัน บอยวันบันเทิง เห็นความแตกต่างริวอาทิตย์ วันแรกกับวันนี้ที่ได้เจอกัน ไม่เหมือนกันเลย ดีใจกับชีวิตที่ดีขึ้น จากกรณีข่าวของอดีตพระเอกดัง ริวอาทิตย์ ซุปเปอร์สตาร์ยุค เก้าสิบ ชีวิตพลิกผัน กลายเป็นพ่อค้าตลาดนัด ไร้บ้านไร้ครอบครัว นอนกินข้างถนน อาบน้ำตามปั๊ม มีลูกก็โดนกีดกัน ไม่ให้เจอหน้า หนำซ้ำยังป่วยเป็นไบโพล่า รักษามานานกว่า สิบ ปี สร้างความสะเทือนใจกับคนที่อ่านข่าวเป็นอย่างมาก โดยริวอาทิตย์เคยเป็นอดีตพระเอกวัยรุ่นที่โด่งดังมากๆ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เป็นที่รู้จักในละครเรื่องวัยร้ายไฮสคูล วัยร้ายเฟรชชี่ รวมถึงงานพิธีกรและอื่นๆอีกมากมาย แต่จู่ๆริวอาทิตย์เจอมรสุมชีวิต ไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะต้องแบกรับภาระความกดดัน มีลูกชายสองคนกับภรรยาคนแรก และลูกสาวหนึ่งคนกับภรรยาคนที่สอง ก็โดนกีดกันจนต้องหันไปพึ่งแอลกอฮอล์ ซึ่งขณะนี้ก็มีทางด้านเพื่อนๆ ร่วมวงการบันเทิง แห่ให้ความช่วยเหลือริวอาทิตย์กันอย่างมากมาย ในครั้งแรกคนที่ไปเจอริวอาทิตย์ก็คือบอยวันบันเทิง และนำตัวมาสัมภาษณ์ จนประชาชนให้ความสนใจ และทำให้ริวอาทิตย์เองได้กลับมามีงานอีกครั้ง ล่าสุดทางด้านบอยวันบันเทิง เห็นความแตกต่างริวอาทิตย์ วันแรกกับวันนี้ที่ได้เจอกัน โดยทางด้านบอยวันบันเทิงได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ดีใจที่เจอกันแล้วไม่ร้องไห้ ปกติเวลาคุยจะจุกในอก น้ำตาลื่น แต่เมื่อคืนเห็นริวหัวเราะ เออ ดีใจกับชีวิตที่ดีขึ้นของริวนะ เล่าแต่ละเรื่อง เออว่ะ เป็นคนตลกกว่าที่คิด อาทิตย์ริว เก้าสิบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ